วันนี้บ้านเรามีเมนูแกงเห็ดใส่ใบย่านางนะคะ มีเห็ด3อย่างค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดขอนขาว แล้วก็เห็ดฟางค่ะ อร่อยมากๆนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ เราไปเตรียมผักกันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมีบวบนะคะ เห็ดหูหนู เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดขอนขาวค่ะ หลังจากหั่นบวบเสร็จเราก็จะไปล้างเห็ด3อย่าง จะมีเห็ดหูหนู เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดขอนขาว พอเราล้างเสร็จก็จะหั่นเลยนะคะ เพื่อเตรียมแกงเลยค่ะ เมื่อล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วก็จะไปตำเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงง่ายๆเลยค่ะ ทั่วๆไปเลยนะคะ ที่ใช้ก็คือมีพริก4เม็ด หอมขาว หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อตำเครื่องแกงเสร็จ และคั้นใบย่านางรอไว้แล้ว เราก็จะทำการแกงเลยนะคะ โดยการตั้งหม้อและเทน้ำใบย่านางใส่ในหม้อได้เลยค่ะ จากนั้นนำเห็ดที่เราล้างไว้แล้ว เอามาใส่ในหม้อได้เลยนะคะ พอหม้อเริ่มเดือดก็จะเอาใบมะขามใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ตามด้วยพริกแกงที่ตำไว้ คนให้เข้ากัน จากนั้นปรุงรสตามใจชอบใส่เกลือลงไป น้ำปลา แล้วก็ผงนัวค่ะ ตามด้วยปลาร้านะคะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน รอหม้อเดือด พอหม้อเดือดก็ใส่บวบลงไป เมื่อบวบเริ่มจะสุกและยุบตัว ใส่ใบแมงลักลงไป ใส่ไป1กำเลยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ จากนั้นรอหม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ยกเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็ทั้งหมดค่ะในการทำแกงเห็ด3อย่างใส่บวบแล้วก็ใส่ใบย่านางด้วยนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ รับประทานเมนูเห็ดนะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ พอสุกแล้วหน้าตาที่ออกมาน่ารับประทานมากๆค่ะ สุกแล้วพร้อมยกเสิร์ฟนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ขอกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ด้วยการกดหัวใจ กดคอมเมนต์ หรือกดให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ